โอ้ยทำไมโลกเอียงอย่างงี้อ่ะ
กล้องเอียงเหรอ
อืม อ้าว ตายแล้วกางเกงขาสั้นรวมผ้า ชายหญิงนะ เพราะว่า โอ้ยไม่มีของขายมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ได้ ไม่มีของมาพักหนึ่งแล้วอะ
สวยจังเลย เดี๋ยวฉันไปถ่ายรูปก่อน สองพันเก้าร้อย บาทราคาเดิมหุ้ยอันนี้เวสปอยหรือเปล่าอ้วน
เออว่ะ
อ่ะเมื่อกี้สีเขียวก็คาโก้นะคะ เลิศเลิศว้าว
อืม
ซี เค เวสปอย คาโก้อุ้ย
เออ อุ้ยปนเวทพอยต์ปนคาโก้เต็มเลย
ชายหญิงรวมกันนะคะพี่จ๋า สองพันเก้าร้อย บาทราคาเดิมไปเลยของหายไปสักพักแล้วไม่มีของขายของขาดช่วงนี้ตอนนี้เติมของแล้วนะคะ
Dockers
อ่า American Eagle
เออว่ะ พี่งานสวยอะดูดิ เนี่ย คาโก้นะ ปนเวทพอยต์ปนคาโก้เนี่ยทำราคาได้เลย
อันนี้ทอมมี่
เฮ้ย มีทอมมี่มาด้วยนะเนี่ย เวทพอยต์ทอมมี่ คือพี่ตอนนี้งานเนี้ยขาดของขาดนะ แล้วหายากด้วย
อ่าอันนี้รีวายคาโก
โอ้ตายหาแล้วรีวายก็มีเว้ยเฮ้ย
้ คาโก้
รีวายคาโก้ โอ้โห คุ้มมาก สองพันเก้า ส่งฟรีกระสอบนี้นะ ใครจะเอารีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเลย สองพันเก้า
โอนาวี
สองพันเก้า ส่งให้ฟรี หุ้ยงานสะอาดอะ กางเกงขาสั้นรวมผ้านะคะ ชายหญิงนะ ตายแล้ว ตายแล้ว
คอมเมนต์ขึ้นมาวะ
หึ
คาโก้ค่ะตัวนี้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันขอดูก่อนนะ วันนี้นะรับรีวิวเอาขึ้นแล้วนี่
ไม่เห็นไง
เพิ่งขึ้น แย่งกันอีกแล้ว พี่เจนได้นะคะ เดี๋ยวกดหัวใจก่อนนะไม่ใช่
อ้าวพี่ <laughs>
คุณน้องคุณน้องเจนหรือเปล่า
โปโล
โปโลเฮ้ยงานสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่ตีให้
เกอร์
Dockers ค่ะตัวนี้เป็นเวสปอยเฮ้ยงานดีเนาะ
อื
คุณพี่ คุณพี่เดอะฮันเตอร์รับกระสอบใหม่ไปได้เลยค่ะ
มาใหม่นะรุ่นนี้ไม่เคยได้มาเพิ่งได้มานะ
เพิ่งมาวันนี้เลยนะคะเราก็จัดรีวิวให้เลย
อ่ะเอช แอนด์เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม อ่ะ สองพันเก้าร้อย บาทโคตรคุ้มโปโล
โปโล
เฮ้ยสวยเนาะเวสมอยตัวนี้ มีทั้งชายทั้งหญิงปนกันเลย คุณพี่ไปแยก้เอานะคะหุยดูป้ายห้อยดี
โอ
นี่โอนาวี
โอนาวีเป็นไง เป็นไง ลดจังเลยอ่ะ
ลูกค้ารอกันเยอะมากนะ
รอเยอะมากแล้วใครไม่มีของขายเลยนะคะ
อันนี้คาโก้
ใครเพิ่งได้วันนี้เอง คาโก้ค่ะ อุ้ยทำราคาได้ เด็กแนวชอบใส่นะไอตัวแบบเมื่อกี้ที่เป็นวางอะ
อันนี้ก็คาโก้
คาโก้เอวยางยืด
โอ้โห งานสวย
อุ้ยงานสวยงานสวยแล้วคุ้มมากนะ สองพันเก้าร้อยบาทพี่จ๋าได้ขนาดนี้โปโล
โอ้โหดูดิ โปโลเยอะ
โปโลหลายตัวแล้ว นี่ไซส์ฉันเลยเนี่ย ไซส์ฉันเลยตัวนี้
โอนาวี
โอนหน้าวีโกดังผ้าสายสองนะคะ พี่มีสาขาเดียวเพจเดียวเท่านั้นนะคะ
มีอะไร อะไรเอามาปะสลักกี้จอกให้พี่ได้ไหม
เอาอะไรนะ
อ่ะโคลัมเบีย
โคลัมเบีย โอ้ยโอ้ย ตัวนี้อะไรนี่เวทปอย
เวทปอย
เวทปอยละเฮ้ย ติดเวทปอยเยอะเนาะ
เออว่ะ
มีแค่ <laughs> จี๊ดเดียว
มีไม่เยอะใครจะต้องต้องรีบหน่อยนะ
ต้องรีบนะคะ อันไหนรีบบอกรีบนะพี่นะ คาโก้
อืม
คาโก้ปกติ ห้าพันห้าร้อย นะ
อ่ะทอมมี่
เวสปอยก็ ห้าพันห้าร้อย ทอมมี่อีกแล้วเหรอ โอ้โห เมื่อกี้ได้ เมื่อกี้ถ่ายรีวิวอยู่
เมื่อกี้ก็ไปทอมมี่ไป
ได้ยินว่าทอมมี่นะคะ สองพันเก้าร้อย อ่ะพี่จ๋าคุ้มมาก น้องแคร์เสื้อยืดหญิงซิมบ้ากับสกอตชายมีไหม พี่อาฟงสกอตชายมีค่ะ เสื้อยืดหญิงตอนนี้จะมีเป็นป้ายธงเหลืองงานดีเหมือนกันค่ะ
งานออกเหมือนคล้ายๆกันอะ
ออกคล้ายๆกันเลย รีวิวกีฬาขาสั้นหน่อยสิ พรุ่งนี้จัดให้ดีกว่า กีฬาขาสั้นก็เยอะเนี่ย ป้ายเหลืองยังไม่ได้รีวิวเลย
มีมาลูกเดียวนี่นะ
สองลูกเมื่อเช้าขายไปลูกนึงนี่
เอาเอาเอา
แรงเลอร์คาโก้
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีมาสองลูกขายไปแล้วลูกนึง
ถ้าสวยจะเอาไง
อ๋อก็คือมีอีก
มี
แต่ยังไม่ได้เอามาว่างั้น
อืม
มันต้องไอ้นี่ก่อนนะจิงโจ้
ด็อกเกอร์
อืมพรุ่งนี้พรุ่งนี้รีวิวชุดใหญ่ไฟกระพริบ ด็อกเกอร์ คาโก้ เอ้ย คาโก้เยอะมากเลยเนาะ
อืม
แล้วแต่ลูกนะ
อุ้ยเด็กแนวเด็กแนวโอ๊ย
โอ้ยเอวสูง ดูความใหม่ป้ายห้อยของนาง
ป้าย มี
พรุ่งนี้แค่จัดรีวิวให้เต็มที่เต็มเหนียวจะหาของโปรโมชั่นมาจัดให้อีก ติดตามไปเติมเน็ตรอกันเลยนะคะ
อันนี้ลี
ลี เป็นไง โอ้โห พี่เมฆยีไร
อันลีอีกตัวหนึ่ง
ลีอีกแล้ว เอวสูงไปอีก โอ้โหผ้าค่อนข้างสะอาดเลยพี่จ๋า
แอโร่
แอโร่พาสเทล อือหือ
แบบ
ขาสั้นรวมผ้าแบบขายดีมากนะโอนาวีค่ะ
โอนาวีแล้วดูดิ มันพิมพ์ลายอ่ะ
อันนี้ เอ อเรียบหรูดูแพง
สวย
อุ้ยตัวนี้น่ารักวินเทจ ดูขากางเกงเขาน่ารักมาก รีวิวตอนนี้ไม่ทันแล้วคุณน้อง
คาโก้
เพราะว่ามันมืดนะคะแสงมันจะไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จัดให้แชปโอ้โห
แคป
หนูเด้งหนูเด้งพรุ่งนี้พี่จัดให้
คาโก้
พรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้หาอะไรมาเซลเดี๋ยวอ้วน
หืม
พรุ่งนี้หาอะไรมาเซลให้ลูกค้าเดี๋ยว วันอาทิตย์เดี๋ยวลูกค้าอยู่บ้านเหงาเหงาไงแวะมาหาใครที่โกดังได้นะคะ พรุ่งนี้จะรีวิวมีเสื้อกีฬามาด้วยเสื้อกีฬากางเกงกีฬา
ฟอร์เอเวอร์
โอ้
forever
เออ บิลบอง
ลูกค้าโก้เยอะมากบิลลาบอง
คาโก้
ปาโท อุ้ย
อะไรเนี่ย เลอใส่ลูกค้าเหรอ
กูคิดถึงอะไรวะ
Forever
ใช่ไหม
นี่วิกตอเรีย
วิกตอเรียซีเคร็ตมาได้ยังไง ขาสั้นรวมผ้าชายหญิงเป็นอะไรที่โกดังเราขายดีมากนะคะ
หันหัน หัน
แล้วของขาดพี่จ๋า
เออ นี่ไง
<laughs> ออกสื่อเลย
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
<laughs> ลั่นแถวบ้านเรียกลั่น
ตั้งใจใช่ไหม
พี่เมย์ยีไลท์นะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่ตีให้เอ้ยแต่งานใช้ได้ งานงานเลิศอะ
เบาๆเองไม่คิด
เสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงอะไรนะเสียงไอเบนโดน เอองานใช้ได้ต้นทุนถูกมากนะคะใครกำลังจะนับจำนวนตัวให้อีกทีหนึ่งเด้อ มีน้อยมีนิดจริงๆนะพี่จ๋า เมื่อกี้ร้องเพลงเหรอ อาริโซนา
จะหาได้
พรุ่งนี้เอาบ็อกเซอร์ผู้หญิงมารีวิวดีกว่า ไรเดอร์
เราจะจัดโปรอะไร
แก๊ป
แก๊ปค่ะ
อืม
คิดก่อนไปคิดก่อน เอช แอนด์ เอ็ม พรุ่งนี้เอางานมาแบ่งแบ่งแบ่งใส่ถุงให้ลูกค้า จัดถูกๆไปถุงละเก้าร้อยพอแก๊ป
แก๊ป
โอ้เอวสูงตัวนี้เอวสูงเลย
โคลัมเบีย
โคลัมเบีย ก็พี่ค่ะบอกนิดนึงเสื้อผ้ามือสองเนี่ยมันมีหลายเกรดนะคะ เกรดถูกเกรดถูกก็มีคุณภาพก็จะต่ำตามเกรดนะคะสำหรับบางคนบอกเฮ้ยเฮ้ยพี่เจอเนี่ยถูกกว่านี้เอ้ามันมันตามเกรดนะคะพี่ <laughs> มือสองเกรดถูกก็มีเกรดราคาสูงหน่อยก็มีนะคะแต่ว่า
อยากได้อยากได้ก็บอกมา
อเมริกันอีเกิล
อยากได้ก็บอกค่ะมี <laughs> American Eagle
เดี๋ยวเอามาให้ถูกๆอ่ะ แต่อย่าอย่าดราม่านะ
แต่ว่า อย่าดราม่าใส่กันนะคะถ้าเอาราคาถูกๆมาเกินนะคะใครอยากได้บอกใครได้เลย forever
ฟลามิงโก้
เห็นแล้วแบบเอ้ยอยู่ในนกนกน้ำ น่ารักจัง
คาโก้อีกแล้ว
คาโกอาริโซนาตัวนี้
คอนเสิร์ต
Hollister
คาโก้แรงเลอ ร์
Cargo Wrangler คือเวลาแคลของมาตอนนี้พี่แคร์คำนึงถึงทั้งราคาแล้วก็คุณภาพนะคะสำหรับลูกค้าที่เคยขายมือสองอยู่แล้วเราก็จะไม่กังวลรับกระสอบใหม่ทักแชทเลยค่ะ ค่าขนส่งจ่ายปลายทาง สองพันเก้าร้อย บาทนะคะพี่มีแค่สิบกระสอบเองน้องจ๋า <laughs> ของไม่มีแล้วนะคะมีน้อยอะเดี๋ยวนี้ งานดีบอกเลยใช้ได้ cargo ติดเยอะ cargo ก็ขาย ห้าพันห้าร้อย แล้วคุ้มมากนะคะ Aeropostale ค่ะตัวนี้ออกเด็กช่างไปเลย
คาโก้
cargo ผู้หญิง เวสปอย
เฮ้ยโปโลอีกแล้ว
โปโลโปโลก็หลายตัวแล้วนะ ใครจะแยกทำราคาหรือจะไม่แยกทำราคาก็ได้แล้วแต่ความสะดวก
ลูกฟูกลูก
ลูกฟูกตัวนี้
อันนี้รีวาย
รีวายโอ้โหมีรีวาย
รีวายสอง
คาโก้
ด้วยเว้ยคาโก้คาโก้
รีวายก็สองตัวแล้วอะโอ๊ย
เออ
สองพันเก้าเอง
จะคุ้มไปไหนเนี่ย อืมเดี๋ยวเรา
หาย หายแล้ว
เราต้องไปทำเล็บนะคะวันจันทร์ค่อยไป ทอมมี่ตัวเท่าดาวอังคาร โอ้โหย้
โอ คุ้มมากเลยอะ
แล้วเป็นคาโก้ด้วยอะ คาโก้ทอมมี่อะ โคตรคุ้มอะคุณพระ ลอฟตัวนี้ลอฟ โอ้โห เอ้ยคุ้มมาก โอนหน้าวีขายได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะกระสอบหนึ่งสี่สิบห้ากิโล ร้อยกว่าตัวนะคะใครนับให้อีกทีหนึ่ง ปังเลยกระสอบนี้เออไอเบนมันมือดีไว้วันนี้มันอารมณ์ดีคาโก้
คาโก้
ด็อกเกอร์
ด็อกเกอร์อีกแล้วโอ้ยเอาไปลุ้นเองเก๋ๆค่ะคุณน้องไม่ต้องคิดเยอะ
คาโก้
โล
บริษัทเดียวกันคล้ายกัน
โลมา
โลมาไม่ใช่ปลา เพลงเพลง
สวยนะอย่างเงี้ยใส่แล้วดูแพงนะ
เพลงเพลงเพลงโลมาไม่ใช่ปลาใครเคยได้ยินบ้าง
ฟังอยู่ทุกวัน
เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม ไม่ใช่ เอช แอนด์ เอ็ม
เบนชอบฟัง มันเหมาะกับหน้าตาเบน
ไหนเบนลองร้องดิโลมาไม่ใช่ปลา
ทำท่าด้วยเบน
มีท่าด้วยเหรอ
เป็นเหมือนดังโลม
ใช่เหรอวะ
อ้าวนี่ห่ากูดูทุกวัน
มันจะไม่ค่อยเต้น
ค่าโก โอ้โห เด็กช่างตัวนี้เด็กช่างเอาป้ายมา
เด็กช่างรักจริงหรือเปล่า
โอ้อยากได้แฟนเป็นเด็กช่าง นี่ค่ะสั้นรวมนะคะชายหญิงนะคะคุณพี่จ๋าสนใจสั่งได้เลย สองพันเก้าร้อย บาทเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดูแล้วค่ะโกเวสพอยติดเยอะใช้ได้มีกำไรรวยแน่นอนค่ะ